สแกน ผมก็เลือกไปที่จังหวัดนครพนมก็คือคุณหมอก็ทำใบส่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ผมกลับไปนอนรักษาตัวแล้วก็ไปดูอาการอยู่ที่บ้านตอนนั้นจิตเราตกหมดแล้วครับ จิตตกมาแล้ว เราคิดอะไรไม่ถูกแล้วจะทำยังไงเราจะต้อง เหมือนว่าในใจก็คิดว่า เราจะทำยังไงเราถึงจะฟื้นตัวได้เร็วเพราะว่าเรายังมีภาระ ที่ต้องรับผิดชอบทั้งลูกของเรา ครอบครัวของเรา นะครับผมแล้วก็หน้าที่การงานของเราด้วยถ้าเราเป็นอะไรไปปุ๊บ รายได้ของเราก็จะไม่มีในการมาดูแลจุนเจือครอบครัวนะครับตอนนั้นความรู้สึกของคนที่ เจ็บป่วยจะจิตตก ครับผม ผ่านท่านี้ก่อนครับพูดแล้ว มันรู้สึก ครับผม ต่อไปก็ถือว่า ในความโชคร้ายนะครับผม ก็ยังมีความโชคดีของผมอยู่ หลังจากนั้นก็ออกจากโรงพยาบาลนะครับ ผมออกจากโรงพยาบาลก็ถือว่าโชคดี วันนั้นก็ยังไม่ได้ทานข้าวทั้งวัน ก็ ก่อนจะกลับผมก็แวะไปซื้ออาหารนะครับอยู่ที่ร้านอาหาร ผมไปร้านอาหารนะครับร้านอาหารเป็นร้านอาหารมังสวิรัตินะครับผม ก่อนอื่นผมจะบอกว่าผม